ผีไทยไม่มีวันตาย เป็นหนังสือประเภทสารคดี เป็นเรื่องลี้ลับ ผีเป็นเรื่องเล่าให้บทเรียนแก่คนที่ยังมีชีวิตอยู่ ให้เราได้เข้าใจประวัติศาสตร์ความเชื่อที่ดำรงอยู่ในวัฒนธรรมไทย นำเราไปค้นหาคำตอบทางวิทยาศาสตร์ มุมมองทางสังคม จิตวิทยา บ่มเพาะความรักในการแสวงหาความรู้ ในวันนี้ แม้โลกและแสงสีเปลี่ยนไปมาก แต่ผีก็ยังคงอยู่ที่ไหนสักแห่ง ในจินตนาการ ในวงสนทนายามค่ำคืน ในเรื่องเล่าข้ามผ่านยุคสมัย ทั้งหมดนี้คือที่มาของหนังสือเล่มนี้ ผีไทยไม่มีวันตาย ขอให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เรื่องเล่าที่จะเล่าต่อไปนี้ เรื่องที่ 1 เปรต เปรตเป็นอมนุษย์ผู้ชดใช้บาป เล่ากันว่ามักพบเปรตยืนโงดเง่นตามทางแพร่ง ร่ำร้องขอส่วนบุญ เพื่อให้หลุดพ้นจากความทุกข์ทรมานนั้น เปรตมีหลายชนิด มีลักษณะแตกต่างกันไป แต่คนส่วนใหญ่มักอธิบายถึงเปรตว่า ตัวสูงเทียบต้นตาล มือโตใหญ่เท่าใบลาน ปากเล็กเท่ารูเข็ม ส่งเสียงร้องโหยหวนและหิวโหยตลอดเวลา อันที่จริงแล้วเปรตไม่ใช่ผี แต่คนไทยมักเรียกว่าผีเปรต จนเป็นที่คุ้นเคยกันในทุกวันนี้ เรื่องที่สองได้แก่ ม้าบ้อง ม้าบ้องเป็นผีเก่าแก่ของภาคเหนือ หากสิงใครก็จะสาปให้ผู้นั้นกลายเป็นม้าปีศาจตัวสีดำใหญ่ กินของดิบคาวเป็นอาหาร หลายคนเชื่อกันว่าม้าบ้องเป็นผีประเภทเดียวกับผีกะ มันปรากฏตัวในยามค่ำคืน หลอกล่อเด็กๆ ที่หนีออกจากเรือนมาเที่ยวเล่น ให้ขึ้นขี่หลังจนเพลิดเพลิน แล้วพาไปอยู่เมืองผี ไม่มีใครได้กลับมาอีกเลย เรื่องที่สาม เรื่องที่สาม นางตะเคียน นางไม้ผู้ปกป้องป่า ในป่าลึกที่แฝงไว้ด้วยตำนานลี้ลับน่ากลัว จนไม่มีใครกล้าที่จะกล้ำกลาย คนละโมบพากันแอบเข้าไปตัดไม้โดยไม่เกรงกลัวอำนาจแห่งป่า ทันใดนั้น ก็บังเกิดความเย็นเยียบไปถึงกระดูก รู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่างที่ชวนขนลุกปรากฏอยู่ข้างหลัง และเมื่อหันไปมองก็ต้องเบิกตากว้างด้วยความตกใจสุดชีวิต นางตะเคียน เป็นนางไม้ที่สิงสถิตอยู่ในต้นตะเคียง มักปรากฏกายในชุดไทยห่มสไบ นุ่งผ้าถุง หรือโจงกระเบนงดงาม เชื่อกันว่า นางตะเคียน เป็นนางไม้ที่มีเมตตา คอยดูแลปกป้องป่าไม่ให้ใครมารุกล้ำทำลาย แต่หากมีผู้ลบหลู่ก็อาจลงโทษถึงขั้นเอาชีวิต จากนางไม้สู่แม่ย่านางเรือ ในสมัยก่อน มักนำไม้ตะเคียนมาสร้างเรือ เพราะเป็นไม้ที่แข็งแรงทนทาน แต่พอจะตัดไม้ตะเคียน ก็ต้องทำพิธีขออนุญาตนางตะเคียนเสียก่อน เชื่อกันว่า ไม้ตะเคียนที่ตัด มีนางตะเคียนสถิตอยู่เรียกว่าแม่ย่านาง ก่อนจะออกเรือทุกครั้งจึงต้องทำพิธีไหว้แม่ย่านางก่อนเสมอ กลายเป็นพิธีของชาวเรือที่สืบต่อกันจนมาถึงทุกวันนี้ เรื่องที่สี่ ปู่แสะย่าแสะ เป็นตำนานดั้งเดิมของชาวลัวะ ต้นกำเนิดพิธีเลี้ยงดงของเชียงใหม่ ในสมัยพุทธกาล ปรากฏเหตุร้ายในเมืองแห่งหนึ่ง ในครานั้นมียักษ์สามตน คือปู่แสะย่าแสะและลูก ชอบกินคนเป็นอาหาร ชาวเมืองจึงต้องส่งคนไปเซ่นสังเวยยักษ์อยู่เป็นนิจ ครั้นเมื่อพระพุทธเจ้าเดินทางมาโปรดสัตว์ด้วยเมตตา ทรงสำแดงบารมี และเทศนาธรรม จนยักษ์ทั้งสามตัดสินใจเลิกกินเนื้อมนุษย์ ปู่แสะศรัทธาในพระธรรม ปวารณาตนถือศีลห้า ปาฏิหาริย์ก็บังเกิดให้เขี้ยวยักษ์หลุดออกทันใด แต่ด้วยความเป็นยักษ์ ปู่แสะก็ยังอยากกินเนื้ออยู่ดี จึงขอต่อรองกับเจ้าเมืองให้ได้กินเนื้อควายปีละครั้ง และให้ได้คำมั่นว่า จะปกปักรักษาบ้านเมืองให้อยู่เย็นเป็นสุขตลอดไป เจ้าเมืองตอบตกลง ยักษ์ทั้งสามตนก็เลิกกินเนื้อคน กลายเป็นที่มาของประเพณีเซ่นสังเวยปู่แสะย่าแสะ ด้วยเนื้อควายที่ชาวเชียงใหม่สืบทอดกันมาจวบจนทุกวันนี้ ประเพณีเลี้ยงดง เป็นประเพณีเซ่นสังเวยยักษ์จากตำนานที่เรียกว่าประเพณีเลี้ยงดง จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี ในเดือน 9 ตามปฏิทินล้านนา บริเวณเชิงดอยคำ จังหวัดเชียงใหม่ เชื่อกันว่าปู่แสะย่าแสะจะช่วยบันดาลความสุขและความอุดมสมบูรณ์ให้แก่บ้านเมือง แต่หากไม่ทำตามประเพณีก็จะเกิดอาเพศ ปัจจุบันประเพณีนี้ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก เรื่องที่ห้า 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 ผีฟ้าพญาแถน กำเนิดประเพณีรำผีฟ้า ผีฟ้าหรือพญาแถน เป็นผีที่มีอำนาจสูงสุดบนฟ้า เป็นผู้สร้างสรรพสิ่ง คอยช่วยเหลือบำบัดความทุกข์ยาก การรำผีฟ้าหมายถึงการบูชาพญาแถน เพื่อทำให้ช่วยรักษาคนป่วย โดยมีหมอลำผีฟ้า ซึ่งมักเรียกสั้นๆ ว่า ผีฟ้า เป็นผู้ทำพิธี ผู้ที่รับหน้าที่เป็นผีฟ้าไม่ใช่คนทั่วไป เชื่อว่าเป็นคนที่เคยป่วย และได้รับสัญญาณพิเศษ มอบหมายให้เป็นผีฟ้า แล้วจึงหายป่วย หรืออาจสืบทอดจากการเป็นผีฟ้านี้จากแม่สู่ลูกก็ได้ ก็นี่ก็จะเป็นเรื่องราวของผีไทยคร่าวๆ ในหนังสือเล่มนี้นะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถไปหาซื้อได้นะคะ